พบวิวเจอรถหล่อๆเท่ๆแล้วนะครับผม สวัสดีครับ ผมวิววีรชิต ผจกตัวตึงเรื่องฟอร์ดถ้าเรื่องฟอร์ดต้องวิววีรชิตนะครับผมวันนี้ก็มาแนะนำทางในการแต่งอีกแล้วนะครับผมเรียกว่าวัยรุ่นป้ายยากันเลยทีเดียว ขายดีจัดเลยสีแดงซาตินแบบนี้นะครับผมสำหรับคันนี้เป็น เอฟ ซี จากทางบ้านนะครับ เอฟ ซี ออนไลน์ก็คือเป็นรถของพี่เยาวรัตน์เวลาสตาร์ทเสียงเนี่ยได้ยินคำว่าสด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 คันนี้จัดซื้อสดกันไปเลยนะครับผมเห็นวิวในคลิปออนไลน์เยอะแยะมากมายมั่นใจก็จัดเต็มๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็น Ranger สี่ประตูรุ่น XLS ขายดีมากๆเหมือนกันนะเกียร์อัตโนมัติหก speed เครื่องยนต์ สองพัน ดีเซล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านั่นเองนะครับผมสำหรับสีที่ผม wrap ไปเนี่ยก็คือเป็นสีพิเศษอย่างที่ผมบอก เห็นผมขายไปหลายคันแล้วสำหรับสีแดงซาตินจริงๆมีหลายสีนะเข้าไปดูในเพจผมได้เลยนะครับผมแดงซาตินเนี่ยความพิเศษของมันก็คือให้อารมณ์ feel ผมว่ามันเท่นะแล้วก็ดูดุเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมความพิเศษของตัวสติกเกอร์นะครับผมหลักๆของเขาเนี่ยพื้นฐานของสีรถเป็นสีเทาดำนะผมเอามา wrap เวลาลูกค้าเบื่อเนี่ยเราเอาสติกเกอร์ออกปั๊บเนี่ยเราก็ยังมีสีพิเศษของเขาอยู่ซึ่งเป็นสีเดิมของตัวรถเนี่ยก็ยังใหม่ฉ่ำเหมือนกันนะครับ สติกเกอร์เนี่ยเป็นแบบพิเศษก็คือเป็นป้องกันริ้วรอยนะครับผมป้องกันการเกิดรอยจาก สิ่งที่มากระทบกับตัวรถนะครับผมมีประกันให้เวลาลอกออกเนี่ยไม่ทิ้งคราบกาวแน่นอนนะครับผมใช้เป็นเกรดแบบพรีเมียมนะครับเหมือนเรา wrap พวกซุปเปอร์คาร์หรือรถยุโรปพวกนี้ก็เกรดเดียวกันแบบนี้เลยสีนี้ก็สีแดงซาตินนั่นเอง ของแต่งชิ้นต่อไปก็คือเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับผมก็คือด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปม้านะครับทำเป็นสีดำเงาตัดกับตัวสีดำด้านดูเท่มากๆเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับผมเป็นกระจังหน้าของตัววิกเตอร์นั่นเองจริงๆสามารถเลือกสีได้นะครับผมตรงสีสติกเกอร์แต่ช่วงนี้กำลังมาแรงก็จะเป็นสีประมาณนี้ ไฟ mini แอล อี ดี ให้แสงเป็นแสงสีขาวนะครับอักษร Ranger ด้านบนนะครับทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันตัดกับตัวสีสติกเกอร์โคตรเท่เลยนะครับผมในส่วนของตัวม้านะครับเป็นม้าสีทองจริงๆสามารถเลือกได้นะว่าอยากเป็นม้าสีไหนนะครับเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็แจ้งกับทางวิวได้เลยนะครับผม ตัวกระจังหน้าเนี่ยตะแกรงจะมีสองชั้นด้วยกันก็คือเป็นตัวตะแกรงที่เป็นแบบหนาแล้วก็ตะแกรงที่เป็นแบบถี่นะครับจะเป็นประมาณนี้เลยก็ป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในเครื่องยนต์หรือตัวรถนะครับผมระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมมากๆเลยส่วนไฟ แอล อี ดี ซ้ายและขวาเนี่ยสามารถเลือกสีได้ว่าจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้หรือว่าจะเป็นสีขาวก็บอกกับทางวิวได้เลยไฟหลักของรถรุ่นนี้เป็น multi-reflector ให้แสงเป็นแสงสีขาวอยู่แล้วไฟ C-cam ก็เป็นไฟ แอล อี ดี ให้แสงเป็นแสงสีขาวเหมือนกันเพิ่มความเต็มให้กับดวงไฟหน่อยก็คือเป็นข้อไฟหน้าทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวชุดแต่งกันบ้างดีกว่าชุดแต่งลูกค้า request เรื่องมาเลยพี่เอาแล้วบอกวิวเอาเป็นชุดที่วิวรีวิวเลยก็คือเป็นชุด Victor วี สอง นั่นเองนะครับผมก็คือทำสีดำเงาออกจากโรงงานนะครับแล้วก็การ wrap สีเนี่ยเรา wrap มาถึงตัวสเกิร์ตหน้าเบื่อก็แค่ถอดออกเพราะว่าชุดแต่งตัวเนี้ยมันเราเราไม่ได้ถอดตัวกันชนหน้าออกเป็นงาน fitting เข้าไปนะครับเป็นของแท้มีการรับประกันแน่นอนอยู่แล้วสบายใจได้นะครับผมยี่ห้อตรงกลางนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เลยของคำว่า Victor นั่นเองมาดูด้านข้างตัวรถกันดีกว่าสำหรับด้านข้างตัวรถนะครับบ่งบอกอยู่แล้วว่ารถคันนี้เป็นรถของใคร แม่ที่เยาวลักษณ์ลูกชิริชานั่นเองก็จัดเต็มไปให้แบบเด่นๆกันไปเลยนะครับผมจัดประมาณนี้สามารถเลือกได้นะ อยากออกแบบดีไซน์แบบไหนบอกกับทางวิวได้เลย จัดให้ได้อยู่แล้วนะครับ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้ว เลือกสีได้ คันนี้ก็ดูเป็นสีดำเงาทำการเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับผม ส่วนสูงก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิม รับตัวทรงที่อยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับผมมงกุฎของรถก็คือตัวล้อนั่นเองขนาดขอบ ยี่สิบ นะครับผม สเปคยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เป็น อาร์ ที ของ ดีเซนเตนั่นเอง เหนียวนุ่มหนึบขับเดี๋ยวผมบอกเลยเสียงไม่ดังแน่นอนนะครับผม ระบายความร้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไฟท้ายไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี เพิ่มเติมอีกอย่างราวหลังคาด้านบนเก็บเป็นดำเงาทั้งหมดนะครับ มันจะตัดกับตัวสีรถพอดีเลย กันสาดก็มีมาให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของรองมือเปิดเก็บเป็นดำเงากาบข้างตรงกลางเนี่ยเพิ่มความเต็มให้กับตัวรถนะครับผมป้องกันริ้วรอยด้วย เวลาหินกระเทาะใส่พวกนี้ก็สามารถเจอตรงนี้ก่อนนะครับผมจะได้ไม่ไปโดนตัวสติกเกอร์โดยตรงนะครับ มาดูด้านหลังกันดีกว่าสำหรับด้านหลังนะครับ roll bar ยอดฮิต roll bar นี้ก็เป็น Outlander รุ่น Hunter นั่นเองเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ ไฟตัวสปอตไลท์ก็เปิดนะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้เด่นเห็นแต่ไกลเหมือนกัน เพิ่มความพรีเมียมนะยังไม่หมดอยู่แค่นั้น เพิ่มความพรีเมียมคือในส่วนของตัวไฟท้าย เราอัปเกรดให้เป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับผมไฟเบรกไฟถอยหลังไฟเลี้ยวมีให้ทั้งหมดเลยนะครับ ข้อไฟท้ายเรามีมาให้ให้มันดูเต็มนิดนึง ข้อฝาท้ายพื้นเป็นดำเงา อักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ทำเป็นสีดำด้านนะครับ อักษรอะคริลิกด้านล่างเนี่ยเราก็ทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันตัดกับตัวสีสติกเกอร์ผมโคตรชอบเลยอันเนี้ยผมบอกเลยสวยสุดๆ มีกล้องบันทึกหน้าหลังให้ไปดูในตัวรถกันดีกว่านะครับสำหรับในตัวรถเนี่ย ถุงลมนิรภัยทั้งหมดคือหกลูกด้วยกันเรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยนะพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด แปด นิ้ว ตรงกลางก็ สิบจุดหนึ่ง เกียร์อัตโนมัติหก speed สามารถเลือกเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้นะครับผมเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มให้เหมือนกันเลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางวิวได้เลย อยากได้รถหล่อๆเท่ๆแบบนี้โปรโมชั่นดาวเริ่มต้นของตัวรุ่น Ranger นะอ่าอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนลดหลักแสน ดอกเบี้ยต่ำถึงขนาด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรืออยากได้ราคาพิเศษ หรืออยากได้โปรโมชั่นพร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ก็ รับประกันว่ามั่นใจไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมจัดมาได้เลยนะครับผมคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวขอตัวไปส่งมอบรถลูกค้าก่อนเลิกตั้งแต่เช้าเลยพี่เยาวลักษณ์นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับผมวิววิชิตนะครับวันนี้ก็เลิกงามยามดีแล้วออกส่งมอบลูกค้า เอฟ ซี ออนไลน์อย่างทางบ้านนะครับผมก็ ไปดูชมหน้าลูกค้าของกันเลยดีกว่าไปกันเลยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องชื่อน้องอะไรนะ
จ้ะ
น้องนิชาตอนนี้อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่คะ
แปด
แปดขวบ เห็นรถแล้วเป็นยังไงสวยไหมสวยปะสวยเนาะครับผมพี่ผู้หญิงชื่อพี่อะไรนะพี่
เยาวลักษณ์ค่ะ
พี่เยาวลักษณ์เนาะพี่ผมสอบถามนิดนึงทำไมพี่ตัดสินใจซื้อรถฟอร์ดพี่ครับผม
อ่าชอบชอบใน อ่าเขาเรียกอะไร การแต่งอ่าดูเท่ดูใช่แต่งสวย
สวย อ่าแต่งสวย ความปลอดภัยเนาะพี่เท่าที่ดูเนาะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ดูทันสมัยอย่างนั้นป่ะพี่เนาะเท่าที่คุยกันนะเพราะว่าของพี่ก็ชอบชุดแต่งเหมือนกันเนี่ยดูรอบรถได้เลย
ใช่ค่ะ ชอบใช่ชอบ
แต่งสุดยอดครับผมถามเสริมเพิ่มเติมนิดนึงพี่ว่าอ่าในการซื้อรถออนไลน์อ่ะพี่คิดเยอะไหมตอนแรก
คิดคิดเยอะค่ะอ่าที่จริงก็ไปดูศูนย์ฟอร์ดใกล้ๆบ้านนะคะอ่าแต่ทีนี้ก็
คิดเยอะเนาะพี่ อ่าใกล้ๆบ้านครับผม
อ่าดูในออนไลน์แล้วก็ชอบอะค่ะชอบในการแต่งของคุณวิวอะค่ะอ่าก็เลย
ครับผม อ่า ครับผม
ก็เลยอ่า
ตัดสินใจ
ตัดสินใจซื้อออนไลน์
ครับผม
อ่าแล้วก็ไปดูรถมาก็
โอเคถูก
ศูนย์ก็อยู่ไกลนะคะหกสิบโลก็
แต่เน้นการบริการเนาะพี่แล้วก็เน้นความสบายใจ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
คันนี้รู้สึกว่าซื้อสดด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า การบริการผมเป็นยังไงบ้างพี่ตั้งแต่ก่อนซื้อแล้วก็หลังจากที่รับรถแล้วโอเคไหมพี่ครับผม
อ่าก็ take care ดีค่ะ อ่า
take care ดูแลดีเนาะ
ใช่ใช่ดูแลดีแล้วก็อ่า
ครับผม
แจ้งรายละเอียดตลอดอะค่ะที่ที่ตัดสินใจซื้อใช่ค่ะ
ชัดเจน อืม มันก็เลยทำให้พี่คือสบายใจว่าคนนี้คือมีความรู้จริงๆแล้วก็น่าเชื่อถือมีตัวตนนะพี่ผมสอบถามเรื่องตอนนี้พี่ประกอบอาชีพก็คือว่าแลผู้ป่วยอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
เนาะพี่เนาะก็เป็นอาชีพตรงนี้ก็ส่วนมากก็จะไม่ได้ค่อยได้มีเวลาไปไหนเท่าไหร่เนาะ
ใช่ใช่ไม่มีค่ะส่วนมากดูออนไลน์
ส่วนมากก็จะแบบดู ออนไลน์มันก็เลยจำเป็นว่าจะต้องดูหลายๆที่เนาะยังไงก็ขอบพระคุณมากเลยนะพี่แล้วก็ขอรถคันนี้นำพาสิ่งดีๆเข้ามาร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา
อ่า ค่ะ
ขับขี่ปลอดภัยนะพี่นะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้รถหล่อๆเท่ๆอย่างเงี้ยเหมือนพี่เยาวลักษณ์ก็ทักสอบถามทางวิวได้เลยคลิปนี้วิวต้องลาไปก่อนคอยติดตามชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับการส่งมอบสุดพรีเมียมแบบนี้ซึ่งทุกท่านก็สามารถสัมผัสการส่งมอบแบบนี้ได้สนใจซื้อรถออนไลน์สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หก หก สาม หก สี่ ผมวิววิชิตยินดีรับใช้ครับโทรเลยแชทเลยผมรออยู่นะครับ